พามาดูคอมหุ่นยนต์สวยๆจากร้าน adpok นะครับนี่อันนี้ก็ adpok ก็ทำรีวิวแยกไปแล้วนะใครสนใจไปดูก็ไปดูได้เลยนะครับแรงๆปรับสุด ทู เค ครับในส่วนของข้างในนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะเห็นสายไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ครับสวยงามมากอันนี้จะเป็นชุดน้ำนะครับส่วนสายยางการระบายความร้อนจะเป็นแบบนี้นะครับสวยมากครับผมนี่เห็นไหมมันจะเป็นท่อแบบนี้นะครับสามารถปรับโหมดไฟได้นะนี้ผมปล่อยเป็น auto นะครับแรม อาร์ จี บี สวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวบล็อกน้ำก็บอกอุณหภูมิด้วยผมบอกอุณหภูมิบอกรอบปั๊มนะครับแล้วก็ตัว เมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดตัว gaming นะครับใส่แรมได้สี่แถวมี heatsink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟใหญ่ๆนะผมรองรับการอัปเกรด ซี พี ยู ที่กินไฟหนักๆเช่น ไอ เก้า ในอนาคตนะครับใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้หลายตัวนะครับมาพร้อมกับการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ แรงๆเลยนะครับตัวนี้สามารถ ต่อหน้าจอด้านหลังการ์ดจอเนี่ยได้ถึงห้าจอเลยนะครับแล้วก็ตัว ซี พี ยู เนี่ยมันมี iGPU ด้วยถ้ารวมกันแล้วก็จะต่อหน้าจอเครื่องนี้นะครับต่อได้ประมาณ หกถึงเจ็ด หน้าจอเลยนะครับนี่สวยงามในส่วนของรายละเอียดต่างๆสามารถดูใต้คลิปได้เลยผมสเปคนะครับนี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเอามาต่อหลายหน้าจอ ดูเป็นแนวทางครับผมเผื่อใครแบบอยากประกอบคอมแต่ยังไม่รู้จะเลือกเคสอะไรเผื่อใครแบบชอบแนวนี้นะครับผมว่าก็ ดูสวยงามดูเท่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ ภายในประมาณนี้ครับ นี่นี่เป็นหม้อน้ำนะครับก็คือจะดูดลมนะครับแล้วก็ ปล่อยความร้อนออกจากด้านบนนะตัวนี้ก็เป็น ชิลในการระบายความร้อน เอ็ม ทู นะครับตรงนี้หนึ่ง นะประมาณนี้ครับใครอยากดูรีวิวเต็มๆไปดูในช่องแอดป๊อกได้เลยนะผมหรือว่าใครอยากสั่งประกอบคอมนะครับทักไลน์มาทักเพจมาก็ได้นะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมรับดิสช็อปด้วยนะครับถ้าใครสนใจ มีงบเท่าไหร่ก็ทักมาได้เลยนะครับนี่ ต่อสองจอให้ดูนะครับต่อได้นู่นเลยครับ หกถึงเจ็ด หน้าจอ ประมาณนี้ครับ